เรื่องย่อละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ตอนที่ สิบสี่ ออกอากาศวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางไทย พี บี เอส ช่องหมายเลข สาม คุณขำรับบทโดยทับทิม อัญรินทร์ มีโอกาสกลับเข้ามาที่พระตำหนักใหญ่ของพระองค์เจ้าวิลาส รับบทโดยเอ๋ มณีรัตน์ ทำให้คุณสุดซึ่งรับบทโดยฟิล์ม เฌอร์ลิษา ดีใจเป็นอย่างมากในขณะที่หม่อมแก้วรับบทโดยเฟิร์น ณัฐยกานต์ ก็วางแผนกลับเข้ามาในตำหนักพระองค์เจ้าสัง ซึ่งรับบทโดยฟิวกิติกร เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ซึ่งพระองค์เจ้าวิลาสรู้ทัน จึงได้สั่งให้ยวงรับบทโดยใบเฟิร์น ภัทรินทร์ พาหม่อมแก้วออกจากตำหนักใหญ่ในทันที เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความเจ็บช้ำใจให้กับหม่อมแก้ว จึงคิดหาวิธีกลับมาเอาคืนทุกคนในตำหนักใหญ่และความสัมพันธ์ของคุณขำกับคุณสุดจะเป็นอย่างไรต่อไป เมื่อทั้งคู่ได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดกันอีกครั้ง ตามมาลุ้นกันต่อได้ในละครเรื่อง หม่อมเป็ดสวรรค์ ออกอากาศในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางไทย พี บี เอส ช่องหมายเลข สาม และทางแอปพลิเคชัน VIPA หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วิภา ดอท มี